สวัสดีค่ะ เด็กๆของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลดอนยายหอม ห้องอนุบาลชั้นปีที่หนึ่งทุกคนคะ คิดถึงคุณครูไหมเอ่ย คุณครูคิดถึงเด็กๆมากเลยนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆเรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูวัน คุณครูนิ่ม และคุณครูฝันค่ะ เด็กๆ คะ วันนี้นะคะเด็กๆ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของสาระการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของความสำคัญ หน่วยการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ เรื่องวันแม่แห่งชาติค่ะ วันที่หนึ่งนี้นะคะเด็กๆ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของพระราชประวัติของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ เด็กๆ คะ เด็กๆ รู้ไหมคะว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ หรือพระบรมราชชนนีพันปีหลวงของเรานะคะ เป็นสมเด็จพระบรมราชินีนาถในพระบาทสมเด็จพระภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ในหลวงรัชกาลที่เก้า และยังเป็นสมเด็จพระราชชนนีหรือแม่ของในหลวงรัชกาลที่สิบของเรานั่นเองค่ะ เด็กๆ รู้ไหมคะว่าทางคณะกรรมการอำนวยการสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้กำหนดวันแม่ขึ้น โดยถือเอาวันเสด็จพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถวันที่ สิบสอง สิงหาคม เป็นวันแม่แห่งชาติค่ะ ดังนั้นนะคะเด็กๆ วันแม่แห่งชาติจะตรงกับวันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกปีค่ะเด็กๆจำได้ไหมคะ ใครจำได้บอกคุณครูหน่อย การบ้านของวันนี้นะคะเด็กๆ การบ้านของวันนี้นะคะเด็กๆ ให้นักเรียนระบายสีให้สวยงาม ในภาพนะคะจะเป็นภาพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงของเรานะคะ ให้เด็กๆนะคะ ระบายสีภาพของท่านนะคะ ให้สวยงามนะคะ เด็กๆสังเกตที่ดอกไม้นะคะ ที่อยู่ตรงเสื้อของท่านนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าเป็นดอกอะไร ขายออกไหมคะ มีใครทายถูกบ้าง ใช่แล้วค่ะ เป็น ภาพของดอกมะลินั่นเองนะคะ ข้างล่างนะคะจะมีข้อความเขียนไว้ว่า ทรงพระเจริญค่ะเด็กๆ ระบายสีตรงนี้ด้วยนะคะ และอย่าลืมส่งรูปสวยๆมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ในปัจจุบันนี้นะคะเด็กๆ โรคไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า นะคะกำลังแพร่ระบาดกันอย่างมากเลยนะคะ คุณครูเป็นห่วงเด็กๆมากเลยนะคะเลยอยากให้เด็กๆนะคะ ใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลานะคะ อย่าลืมล้างมือบ่อยๆ อาจจะล้างมือด้วยน้ำเปล่าด้วยสบู่ หรือว่าจะล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ก็ได้นะคะเด็กๆ และที่สำคัญนะคะ ไม่ไปอยู่ในบริเวณที่มีคนแออัดหรือในชุมชนนะคะเด็กๆดูแลตัวเองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ